สวัสดีครับ ตอนนี้หลวงตาก็ธุดงค์มาได้ สี่ห้ากิโลแล้วครับ ตอนนี้ญาติธรรมก็เยอะ ญาติธรรมมีตลอดสายเลยครับ หลังจากฝนหยุดตก หน้าทุกคน อิ่มเอิบ
พวงมาลัยเก็บไว้เลยค่ะพวงมาลัยเก็บไว้เลยนะคะ น้ำแบ่ง
ผมก็พยายามถ่ายทำช่องเรื่อยๆ วันไหนมีเวลาว่างถึงจะได้มานะครับ ไม่ได้ติดตามตลอด
ลงทานหลวงตาค่ะเลยค่ะ
ใจอยากจะติดตามตลอดอยู่
แบ่งไปดื่มเป็นน้ำมงคลนะคะ
ทีมงาน ส่วนขนมน้ำเนี่ยที่ลูกค้าที่
พวงมาลัยเก็บไว้
เอามาถวายหลวงตาถวายหลวงตาก็จะ ให้คืนนะครับ จะมีทีมงาน ถวายให้คืนนะครับ
ตาหลวงตาหลวงตา พี่เอาไหมในรถก็ น้ำค่ะน้ำ เอาไปดื่ม
ให้ภาพบรรยายเอานะครับ
ท่านให้พรแล้วได้เลยนะคะน้ำน้ำแบบนี้เอาไปทานกันนะอะไรเอาไปบูชาอยู่ที่บ้าน
รถจอดเต็มข้างทางแล้วครับ ถ่ายก็ต้องเว้นระยะห่างหลวงตาด้วยนะครับ
เก็บไว้ดื่มเป็นน้ำมงคลเลยค่ะ พวงมาลัยเก็บไว้บูชานะคะแบ่งไปดื่มเป็นน้ำมงคลค่ะ พวงมาลัยเก็บไว้บูชานะคะแบ่งไปดื่มเป็นน้ำมงคลได้ค่ะ แบ่งไปดื่มเป็นน้ำมงคลได้ค่ะ ไม่มี แบ่งไปดื่มเป็นน้ำมงคลนะคะ เอาครับเอารางวัลที่หนึ่งให้พี่หน่อยถ้าไม่ใช่ก็ไม่เอานะ
ผมผมขอก่อนได้ไหมอ่ะ
เรา
งวดหน้าพี่ค่อยเอา
สาธุค่ะเก็บไว้ดื่มเป็นน้ำมงคลนะคะขอบคุณค่ะแบ่งไว้ดื่มเป็นน้ำมงคลได้ค่ะ ลงทางหลวงตา
เมื่อกี้ผมเดินมารถยังไม่ค่อยมีเลยตอนนี้รถยาวเป็นสายเลยครับ เมื่อกี้ผมมารถไม่ค่อยมีนะ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยค่ะน้ำแบ่งไปดื่มเป็นน้ำมงคลได้เลยค่ะ
น้ำแบ่งไว้แพ็คหนึ่งก็ได้นะครับไปแจกญาติ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชานะคะน้ำแบ่งไปดื่มเป็นน้ำมงคลได้ค่ะ
น้ำแบ่งไว้แพ็คหนึ่งก็ได้ครับไปแจกญาติอยู่บ้านก็ได้ครับ
พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยค่ะน้ำแบ่งไปดื่มเป็นน้ำมงคลได้ค่ะ
น้ำแบ่งไปได้นะครับเอาไปได้แพ็คหนึ่งไปแจกญาติพี่น้องอยู่บ้านก็ได้ครับ
น้ำแบ่งไปดื่มเป็นน้ำมงคลได้
ตลอดสายเลยนะครับ ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกัน เอาวางไว้เลยนะครับพี่ ครับหรือจะแบ่งไปบ้านก็ได้ครับ น้ำเอาไปบ้านก็ได้นะครับ หลวงตาให้คืนนะครับ น้ำเอากลับบ้านด้วยก็ได้นะครับหลวงตาให้คืนนะครับ ดอกไม้ไปไหว้พระที่บ้านเลยนะครับ ก็เดินกับหลวงตานะครับ โอ้นี่ชุดใหญ่ ทั้งสปอนเซอร์ทั้งน้ำ หน้าตาแต่คนยิ้มแย้มอิ่มบุญกันนะครับ ช่วยติดตามตู้เขียวพาเลาะด้วยนะครับ ถ่ายหลายๆสไตล์ เดี๋ยวผู้หญิงนะครับ ตู้เขียวพาเลาะถ่ายมีโอกาสถ่ายตรงไหนก็ถ่ายครับ ผมเสียดายแต่ปีที่แล้วผมไม่ได้ถ่ายหลวงตา ปีที่แล้วผมไม่ได้เปิดช่อง สาธุครับสาธุ
เอาเก็บ
โอ้โอ้รางวัลที่หนึ่งจะออกให้ผมแล้วมั้งเนี่ย
พวงมาลัยบูชา
เอ๊ะเดินผ่านแล้วตกเพะเลยลอตเตอรี่เนี่ย เอ๊ะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเอารางวัลที่หนึ่งก่อนเดินมาแล้วรถแผงลอตเตอรี่เปิดปั๊บเนี่ย
ไม่ได้แล้วเป็นขวด สาธุค่ะ
สาธุบุญด้วยนะคะคุณแม่ค่ะ
สาธุค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณแม่ นะคะไม่ไหว
ทีมงานข้างหลังครับ ทีมงานข้างหลังก็จะ ของที่ถวายหลวงตามาหลวงตาก็จะมอบให้คืนครับ นี่รับมาเมื่อกี้ หลวงตารับมาเมื่อกี้หลวงตาให้คืนนะครับ
ห้าคนเหมือนกันเลยนะคะแจกกันคนละขวดนะคะสาธุค่ะ
หลวงตาไม่ได้เอาไปไหนนะครับหลวงตาให้คืน คนถามว่าหลวงตา ของเอาไปไว้ไหนนี่นะครับถ่ายให้ดูแล้ว
พี่หน่อยเนี่ย เห็นไปส่งพี่หน่อยเนี่ย
ตรงไหน
ตรงเหมือนวัดพอดีแล้วลืมยาอยู่ในรถ
โอเคนี่นะรถคอยจอดอยู่เนี่ย
ค่ะเดี๋ยวมีเจ้าที่มารับนะคะแบ่งไว้เป็นน้ำมนต์ได้นะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ คนยังเยอะหนาแน่นตลอดยาวเหยียดเลยครับ